พี่เจนนอนดูละครอยู่ก็คือสนุกมาก
อุ้ยรถเสร็จแล้ว
เดี๋ยวค่อย
เชิญนะ
หลับไปเลยอะสามสี่จะเฮ้ยทำดีนะ
ริวไงที่มันบอกว่า coffee I love coffee เฮ้ยเธอฉันมีให้เธอเต้นใหม่แล้ว
มา
เพลงนี้
เฮ้ยอันนี้ตั้งแต่เขาใหญ่แล้วป่ะ
ลิซ่าแล้วเธอเต้นทีนึงไง
ผมเต้นไม่เป็น
แค่นี้เอง
โอเคได้เดี๋ยวถ่ายให้นะ
ลิซ่านะ ได้กี่วิววันนั้นอ่ะ
โอเคครับสวัสดีครับโดนเรียกแล้วครับ ให้ไลฟ์ทำไม
ก็เดี๋ยวพี่ไลฟ์ไปตอนที่เธอไปถ่ายเอาไหม
ฮะ
ก็เดี๋ยวเนี่ยไลฟ์ไปเรื่อยๆ
มันเป็นการ spoil ละครนะ
โอ้ยแค่ขึ้นรถมันจะไป spoil นะ
คุณชายอุ้ยขอโทษครับคุณแม่
พี่เธอเลยน้อง
Do you want coffee?
เออ you want coffee?
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผม ถ่ายเข็มซ่อนปลายนะครับ สวัสดีพี่ต่องสาวิตรีด้วยนะฮะ อันนี้คือ อะ เอาไม่ใช่คันนี้เหรอ
คันนั้นแหละใส่สูทไปก่อนไง
สวัสดีทุกคนนะครับ
ก็ไปดูวอลขับตามนู่นนี่นั่นไงเดี๋ยวสื่อสารก็คันนี้ ไม่กลัวมันมีที่ขาวแล้วไลฟ์สดอยู่
ปิดได้
โอ้ยตายแล้ว อันนั้นไลฟ์สด พี่สาล่ะพี่สา กำลังมากำลังมา อ่าแล้วไหมโผล่หน้าสิเห็นไหมเนี่ย
ฮัลโหลไอ้กิฟ ว่า
อันนี้เขาต้องใส่ไวเลสป่ะ
ใกล้ใกล้
สวัสดีครับทุกคน
ใส่ใช่ไหม
ไอติมนุ้งละลายหมดแล้ว
ยังอ่ะ
ทำอะไร
ผมต้องลงแล้วครับถ่ายแล้วครับตอนแรกนึกว่าไม่ได้ถ่ายนะครับ งง
หยิบ GoPro แปดมากับ GoPro Max ตอนนี้พี่อยู่
ใส่ไวเลสมาแล้วครับ
จริงๆเขาสั่งมาตัวเดียวแหละแต่ว่าเขาจะใช้สอง
ไหนวะ
ยังยังยังอยู่ พี่เอามาแล้วพี่เอามาแล้วแต่ต้องการการ์ดเฉย
อ่ะทำไมที่สาหน้าตาเปลี่ยนไป
นางเอกอะไรนางเอกใหม่ค่ะ
อ้าวพุ่งกลับ
นางเอกชื่อที่สาอันนี้คือไร้เดียงสานะคะ
โอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับทำงานก่อนครับสวัสดีครับ